DVI Room Tour จ้าเอ
โย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทัวร์ห้องเรากัน
ใช่แล้ว เข้ามาเลยครับ และนี่คือห้องของผมแล้วก็ป๋อเอง
เย้
แต่ถ้าจับทุกครั้งก็จะประมาณนี้ก็คือแบบ พี่แฟรงค์พี่ตั๋งพี่หมุยเออแล้ว
อ่าพี่ตาสมุย ป๋ออู
ใช่อะไรประมาณนี้ เอาจริงน่าจะเป็นช่วงวัยมากกว่า
เฮ้ยจะบอกว่าพี่แฟรงค์แก่เหรอ
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่ครับจริงก็หมายถึงว่าแบบก็ถ้าพูดตรงๆก็คือช่วงวัยจริงๆนั่นแหละหมายถึงแบบนั่นอ่ะ
อืมเพื่อนกัน
อืม
ผมว่า <laughs> ห้องที่ไม่ค่อยอยู่ห้อง
ห้องพี่หมุย
น่าจะเป็นห้องพี่หมุยพี่ตาครับเตรียมตัวมาต่างประเทศครั้งนี้ผมค่อนข้างที่จะเตรียมยามาทุกอย่างยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะยาแก้ปวดหัวปวดท้องลิปมันแต่สิ่งที่ผมลืมคือรีเทนเนอร์ผมคิดว่าผมกลับไทยไปผมน่าจะปวดฟันเพราะว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
สิบห้าวันใช่ป่ะ
สิบหกวัน
ส่วนของผมก็ <coughs> เตรียมยาเหมือนกันครับเพราะว่าไปญี่ปุ่นรอบที่แล้ว เกิดอาการหน้าบวมขึ้น แบบจากสาเหตุอะไรต่างๆแบบบวมตุยๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะแบบ เงี้ย แต่รอบนี้ก็คือผมเตรียมยามาด้วยกันเอาไว้
คืออู๋อ่ะคราวเนี้ยกระเป๋าเดินทางคือใหญ่มากใหญ่กว่าเดิมเยอะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนะ ส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดครับแบบเสื้อยืดกางเกงวอร์มเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะซ้อมแล้วก็ blocking อะไรอย่างนี้ นี่คิดว่าพี่แฟรงค์
ผมว่าปกติอ่ะพี่แฟง
ใช่
แต่คราวเนี้ย
คราวนี้ไม่ใช่ผมคราวนี้ผม
จริงเหรอ
เบากว่าใช่
จริงเหรอ
จริง
ไอเทมที่ขาดไม่ได้ของผมก็คือ power bank พาสปอร์ต โทรศัพท์กระเป๋าตังค์ แล้วก็ยาต่างๆครับผมว่าผมน่าเปิดร้านเภสัชได้อ่ะแว่นกันแดด ลิปมันครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
จริงๆ item ที่ขาดไม่ได้ของผมคือกล่องยาเพราะว่ารอบที่แล้วมัน เข็ดเหลือเกินฮะ แบบ เรียกได้ว่าถ่ายรูปแทบไม่ได้เลยใช่แบบหน้าเหมือนหมีภูโดนผึ้งต่อยทุกคนแล้วก็ของที่ผมจะต้องพกไปทุกที่นะครับนั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ แล้วก็หูฟังครับอันนี้ลืมไม่ได้เลยเพราะว่าชอบฟังเพลงมากๆอย่าลืมนะครับฟัง Second Chance
เนี่ยเมื่อวานผมอะกลับมาห้องก่อนใช่ไหมพี่อู๋เข้าห้องน้ำเปิดเพลงแล้วก็ร้องอยู่ห้องน้ำแบบดังมากเนี่ยผมผมคุยกับแม่ก็คือแบบน่าน่าดังกว่าเสียงผมที่คุยกับแม่
อยากให้ แบบ
อยากให้ทุกคนไปฟัง Second Chance ครับ
ใช่ใช่ รู้ละจริงๆแล้วส่วนใหญ่แบบเรื่องการใช้ชีวิตในห้องอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆที่แบบ โอ้จะแบบชอบทำเปียกแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ถือว่ามีการพัฒนา
เพราะห้องน้ำไงทุกคนห้องน้ำมันก็ต้องมีน้ำอยู่ทั่วห้องใช่
มันก็ต้องมีส่วนที่แห้งและส่วนที่เปียก โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับป๋ออู๋
Yes
เดี๋ยวเราจะไปห้องพี่แฟรงค์พี่ตั๋งต่อครับ
ไปกันเลย
เย้
โย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ห้อง
ของเรา
ของเรา
นี่คือสภาพที่เราเพิ่งลุกออกมาอยู่ดีเข้ามาพี่แฟรงค์บอกว่าฉันนอนเตียงนี้นะแล้วก็นอนเตียงนี้ไปเลย
ไม่เราก็ใครเข้าห้องก่อนก็คือจองก่อนนั่นเองแต่ว่าหมอตั๋งเปิดประตูนะเปิดประตูปั๊บแล้วเราขอเข้าก่อนนะ
ผมกำลังนั่งเสียบกุญแจอยู่แล้วก็เอากุญแจนี้เลย
นี่เป็น roommate จะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการที่เราเป็น roommate กัน
ครั้งที่แล้วเราก็เป็น roommate กัน
แต่อยู่ดีมันลงตัวมากดีลกันลงตัวพึ่งพาอาศัยกันได้
พอพอพี่แฟรงค์มาบอกว่าพี่แฟรงค์ยืมยืมแบบว่าโฟมล้างหน้าหน่อยยืมอะไรหน่อยแล้วก็มีพี่แฟรงค์มีสิ่งที่ทำได้ดีคือ
รีด
รีดผ้า ครั้งก่อนผมไปยืมเตารีดมาแล้วพี่แฟรงค์ก็มานั่งรีดเสื้อผ้าให้ทุกวันเพราะเราพับมาก็พับกันมาเยอะอยู่นะเสื้อผ้าพวกเราเนี่ย
แน่นอ่ะคือเขาบอกห้ามสามห้ามเกินสามสิบโล
พี่แฟรงค์จัดไปละยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าผม overload ตลอดผม overload ตลอดครั้งนี้เราพกเตารีด
เตารีด
ก็พกทุกอย่างที่คิดว่ามันจะได้ใช้อ่ะจุดเด่นของห้องเราคือเปิดประตูมาเหมือนเข้าสู่โลกของเสื้อผ้าเรามีการ fitting มาก่อนบ้าง
ครั้งนี้ครับเรามี item พิเศษเพราะว่าครั้งก่อน เราแบบพอกลับไปห้องตอนกลางคืนใช่ป่ะพวกเราก็ว่างกันมากเลยแล้วก็แบบทำอะไรดีกันวะพี่คิดกันมาเฮียนมาครั้งนี้ก็เลยคุยกับสมุยว่าจะเอาคอมกับ
มาทำเพลง
มีดี้มา
ของแฟรงค์เหรอ อันนี้ว่าเอาคอมมาทำงานเนี่ยถ้าถ้าสนามบินเนี่ยนี่นี่ว่าทำตั้งแต่สนามบินน่ะ
ผมนั่งนั่งอยู่เห็นพี่แฟรงค์ก็นั่งทำอะไรพี่ทำงานอยู่แล้วพอขึ้นบนเครื่องผมหลับตื่นมาก็เห็นพี่แฟรงค์ก็ยังนั่งทำงาน
เออ
อยู่บนรถบัสนั่งรถมาพี่แฟรงค์ยังนั่งทำงาน
อ๋อ เขาชอบบอกว่าห้องเขาอ่ะ
สะอาด
ไม่เขาชอบพูดว่าห้องเขาสะอาดแต่เขาแค่สกปรกหมายถึงว่าตัวคนสกปรกแต่ห้องสะอาด
โคตรเด็ดพอแบบพอหน้าพี่พี่พี่ตาขึ้นมาก็ถึงแม้พวกฉันจะสกปรกแต่ห้องฉันสะอาดก็แบบ มันหมายความว่ายังไงอะผมนั่งคิดอยู่บด
พี่ลองไปถามห้องนั้นว่ามี item ลับอะไรที่ลับลับจริงๆเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ถามแบบสมุยกับพี่ชีต้านะครับ บ๊ายบายครับ
ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ เย้ room tour แล้วพี่ต้า อย่าอย่าทำอะไรผม ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องแสนสุขของพวกเรานะครับ
item ลับงี้เหรอ
อะไรคืออะไร อะไร
เพราะว่าเมื่อวานพี่ก็เอาตัวนี้นอนด้วย
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องอันนี้จริงเพราะว่าต้าเห่อตุ๊กตาตัวนี้มานานแล้วมันเป็นแบบก็คือเสียชีต้าอะไรเงี้ยต้าก็มานอนกับมันก็วางไว้เนี้ยแต่ว่าเมื่อกี้ต้าแบบ
ไอชีต้าน้อย
ยาของรักของหวง แต่นี่ผมแบบให้น้องนอนก่อนไงน้องจะได้นอนเวลาที่ผมไปซ้อมน้องก็ให้น้องนอนไปก่อน
ของผม
ต้องมีบ้างแหละ
ก็เนี่ยอันนี้ก็มีแว่นตาใช่ไหมมีแว่นตา มีกระเป๋าเงิน กระเป๋าสะพายอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีกล้อง กล้องเนี่ย กล้องฟิล์ม อันนี้ส่วนใหญ่จะพกไปบ่อย แต่ว่าไม่ค่อยจะได้ถ่ายเพราะว่าไม่มีฟิล์ม ไม่มีฟิล์ม
พี่ว่าของหมุยถ้าแต่ที่เคยนอนมาอย่างเงี้ยไปต่างประเทศก็แว่นอะที่จะชัดๆก็คือแว่นเนี่ยอย่างแว่นตัวเนี้ยเห็นก็ใส่ประจำไหนใส่โชว์ซะหน่อยนี่แว่นประจำเลยโทษอุ้ยโทษโทษ
มาแล้วหนึ่งมุก
อืมทิมตา
นี่ครับผมก็มีแว่นแหละเออแว่นปกติแว่นดำผมชอบใส่ ผมว่า
ผมไม่คิด
เอาจริงนะผมว่าพี่ต้านอนด้วยกันตั้งแต่ตอนไปจีน ตอนไปเที่ยวเวลาจะไปไหนก็แล้วแต่ที่ต้องแบบมานอน
เที่ยวทริปต่างจังหวัดนะที่ไทยก็นอนด้วยกัน
ตอน Phenomenal เราก็นอนด้วยกัน
เพราะอะไรวะแต่เอาจริงผมก็โดนจับด้วยนะโดนจับให้อาจจะเป็น feel แบบ ผมแบบสมุยเป็น feel ง่ายอ่ะมันเอาแต่เอาแต่แต่ถ้าได้ดูนะห้องผมไม่รกเลยนะห้องผมไม่รกเลยนะ
เขาชอบพูดว่าห้องเขาสะอาดแต่เขาแค่สกปรก
ถึงแม้พวกฉันจะสกปรกแต่ห้องฉันสะอาด
คือคือเราเป็นคนแบบชิลๆไงแต่ว่าแบบเวลาเราอยู่เราก็อยากอยู่ให้แบบ environment มันสะอาดเรียบร้อย
ใช่ คือผมก็แมนๆนะคือแบบอ่ะชอบอย่างที่ทุกคนรู้แหละผมก็กินของเรี่ยราดบ้างอะพอห้องตัวเองผมไม่ยอมจริงๆผมต้องให้มันสะอาดอย่างเตียงอะไรอย่างเงี้ยผมจะปัดฝุ่นตลอดอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเตียงเป็นสิ่งสำคัญมากการนอนมันเป็นสิ่งสำคัญ
เยอะแยะพี่ ไอเรื่องไอเรื่องที่มันเข้าไม่ได้มันก็มีอยู่แต่ว่าแบบ
พี่ว่า
ส่วนใหญ่
เรื่องนอนพี่ว่าเรื่องนอนเพราะว่าผมเป็นคนนอนยากเห็นอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนนอนง่าย
ผมคึกแล้วแบบว่าผมแบบได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันจะแวบมาในหัวเออไอหมุยเว้ยพี่มันเป็นคนชอบฟังหนังผีก่อนนอนแบบชอบบางทีชอบเปิด The Shock อะรายการแบบหนังผีอย่างเงี้ยแล้วผมอะก็ไม่ได้กลัวแต่ว่า feel แบบ กำลังจะหลับแล้ว ทึ่งทึ่ง หมุยหมุยหรี่เสียงหน่อยสักพักนึง
ไม่คือพี่คือพี่ต้องเข้าใจไงว่าผมเป็นคนที่เอ้ยเราจะนอนเราต้องมีอะไรกล่อมไงกล่อมกล่อมประสาทนิดนึง
แต่ว่าเป็นหนังผีแต่ว่าเป็นเรื่องผี
เป็นเรื่องผีแต่กล่อมนอน
ห้องที่ไม่ค่อยอยู่ห้อง
ห้องพี่หมุย
น่าจะเป็นห้องพี่หมุยพี่ตาครับ
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันจริงมันมันติดกล้องวงจรปิดไปตรงไหน
คงจะจริงเหรอพี่เราก็จะไปเถียงเขาไม่ได้ก็จริงแหละก็
เอาเรามาต่างประเทศเราอยากได้ประสบการณ์เราอยากได้แบบ culture ถ้าเรามาเรามาอยู่ห้องเรามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนเราจะไปรู้อะไรแบบข้างนอก culture ทำอะไรโลกเรา
โลก กว้างยังน้อยเราไปสำรวจอีกเยอะใช่ไหม
ใช่ที่เมาห้องเราอะไอห้องพี่ตั๋งทัวร์ไอห้องตั๋งกับพี่แฟรงค์ชัวร์เลยมันจะชอบเมาเราโดยเฉพาะไอ้สองคนนั้นนะบอกเลยห้องมันนรกสุดเลยห้องมันนรกสุดเลย
ก็ หลักๆคราวนี้เราก็คง มาซ้อมมาทำงานอย่างเต็มที่แหละแต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำหรับพวกเรานะคือการได้ experience ของการที่มา อยู่ที่ญี่ปุ่นนานๆเราว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่เราได้ประสบการณ์จากที่นี่จริงๆการได้อยู่ได้แบบใช้ชีวิตกับที่นี่จริงๆอะไรเงี้ยให้น้องพูดด้วยเร็ว
ครับผมก็ผมดีใจที่ได้ไปต่างประเทศกับพี่ต้าพี่หมุยครับ DVI Room Tour
เย้